ครับ สวัสดีครับ ทยอยเข้ามาครับผมคุณลูกค้า TOYOTA REVO สองจุดสี่ Mix ขับ โฟร์ นะครับผมคุณลูกค้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคุณลูกค้าเข้ามาประมาณ ยี่สิบ กว่าคันครับผมคุณลูกค้า สนใจ add ไลน์ sale ตั้มไว้ เดี๋ยว sale ตั้มหารถยนต์สวยๆไว้ให้นะครับผม รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปิตอลครับผมตรวจสอบประวัติได้ทุกคัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดไม่มีเก็บ แวต นะครับ สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้ก่อนนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์กำลังจะทยอยเข้ามานะครับผมเดือนหน้าประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวมีทยอยให้คุณลูกค้าเลือกแน่นอนครับผมคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับผมคุณลูกค้าครับ สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มไว้ก่อนนะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยว sale ตั้มดูแลให้ มองหาตัว โฟร์ wheel อยู่ครับผมคุณลูกค้า นานๆเข้ามาทีครับผมคุณลูกค้าครับสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ